หลายวันแล้วค่ะอาละวาด อาละวาดอาละวาด คือ ค่าไตยังไม่ลง ลงเหลือ 2.9 จาก 3.9 เป็น 2.9 ก็เลยยังทำหมันไม่ได้ อาละวาดค่ะ น้องตกใจหมดเลยเนาะ อ่ะอยู่ตรงนี้อีกทำหมันทั้งนั้นเลย อันนี้ก็น่าจะแมวจรแล้วมั้งเนี่ยทำหมัน ดูหน้าดิคะแมวจรแน่ๆ ดูหน้า อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เมื่อกี้เพิ่งจะขึ้นไปนั่งอยู่ดีๆหยกๆสงสัยจะตีกันแม่อ้อมขับรถไปข้างนอกแป๊บเดียวเอง อยากจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแต่ชอบหาเรื่องน้ำตาลนะ เดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะ ดูมันย่องดูมันย่องดูมันย่อง <laughs> อยากนอนเล่นข้างบน อย่าไปหาเรื่องพี่ตาลนะ ตาลมันไม่ได้หาเรื่องเลยนะตาลมันเงียบมาก บอกเลยว่าตาลมันเงียบมาก มันไม่ได้อะไรเลย ร้ายมันร้ายไอ้ฝันเนี่ยคือแม่อ้อมมาแยกให้มันอยู่ข้างล่างเนี่ยประมาณ2 วันแล้วค่ะ เพราะวันก่อนมันตีกันแม่อ้อมก็เลยย้ายมาอยู่ข้างล่าง2 วันแล้วปรากฏว่าเจ้าขวัญก็โวยวายฝันโวยวายมากโวยวายแบบว่าโอ๊ยนู่นนี่นั่น มันก็อึดอัดอะเขาก็เข้าใจแต่มันอยากตีกันทำไมล่ะ น้ำตาลดีขึ้นค่ะกินเก่งเห็นไหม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 เนี่ยวุ่นวายเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เมื่อวานแม่อ้อมไม่สบายหนักมาก <laughs> คือไม่สบายแบบชนิดที่ลุกไม่ได้เลยอะค่ะนอนดับซมเลยอะปวดท้องอะค่ะ ท้องเสียปวดท้องก็คือเรื่องของเรื่องก็คือจริงๆแล้วเป็นคนที่กิน พวกน้ำขวดพวกอะไรไม่ได้ที่มันมีกรดอะ แล้วแม่อ้อมมาท้องว่างแล้วกินน้ำแดงโซดา ก็กินบ่อยนะคะไม่ใช่ไม่บ่อยกินบ่อยด้วยนะก็คือเลยมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุอะ แล้วก็แบบสลบสลายมากนอนสลบสลาย กว่าจะลุกขึ้นมาให้ข้าวลูก9 โมงกว่าทำความสะอาดก็ลุกขึ้นมาอีกรอบนึงก็ประมาณเอ้า จะนอนไม่ได้แล้วสิ เพราะว่าอะไรจะต้องเอาพัดลมไอเย็นเมื่อวานนี้แม่อ้อมลุกไม่ไหวไงคะ11 โมงกว่าพี่ฝนมานอนข้างนอกค่ะ พัดลมมันเปิดทิ้งไว้อย่างนี้มันไม่ใช่ไอเย็นไง แค่แม่ไม่สบายเองนะ ลูกร้องกันกระจองงองแงค่ะเมื่อวาน กินข้าวก็สายเก็บกระบะทรายให้ก็สาย อันนี้เดี๋ยวแม่อ้อมต้องรีบไปต่อพรบก่อนพรบรถหมด ตั้งแต่เมื่อวานละยังไม่ได้ไปเพราะเมื่อวานนี้ก็ ฝืนใจมากเลยอะไปส่งไปรับเชอรีนฝืนใจแบบไม่รู้จะทำไงก็ต้องฝืนใจไป จะไม่ไหวก็ต้องไปอย่างเงี้ยแล้วก็หลับสลบสลายประมาณ เมื่อคืนนี้ตื่นมาทำความสะอาดกรงแมว 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็กะว่าจะทำความสะอาดกรงกระต่ายก็ทำไม่ไหวทำไม่ได้เลย นอนแบบหลับตลอด นอนตลอดเลยอะ พี่เมฆเขาทำหน้าดูพี่หมอกเขาทำหน้าหมอกหรือเมฆเนี่ย เมฆหรือหมอกเอาหมอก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  ทำหน้า จะทำหน้าอย่างนั้นสิลูก ตายพ่อลูก ผูกพันตัวต่างกันริบลิ่วเลยอะ ปอปื๊ดกับตะวันเขารักกันมาก ตะวันชอบตีม่อนค่ะ แต่กับปอปื๊ดไม่เขาจะนอนเขาเคลียร์กอดกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขารักกัน สองคู่ ตะวันกับปอปื๊ดเดี๋ยวแม่มาเก็บให้แป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไป ต่อพรบรถก่อน ไปซื้อยาค่ะยาแก้ไอเมื่อวานแม่อ้อม ซื้อยาไอ้ที่ตรวจโควิดมาคือมันหนาวไงคะ มันหนาวคิดว่าตายแล้วเราเป็นหรือเปล่า <laughs> ปรากฏว่าไม่ใช่วันนี้หายเรียบร้อยแล้วค่ะดีขึ้นเยอะแต่ยังปวดท้องอยู่ ท้องยังปวดอยู่นะคะแต่ว่าก็ทุกอย่างปกติหมดแล้วแรงเริงยังมีปกติหมดแล้ว แต่ไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวกลับมาทำความสะอาดให้ มันร้ายตัวร้ายเนี่ย ร้ายมากเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยค่ะเสียงเนี่ย เนี่ย เนี่ย ให้ตาลมันตีนะ ให้ตาลมันตีเลย ให้ตาลมันตีเลย ดื้อ ส่วนเจ้าส้มเนี่ย เมื่อวานนี้หมอบอกว่าตรวจเลือดออกมาแล้วคือค่าไตเนี่ยต้องอยู่ไม่เกินที่2นะคะ เจ้าส้มเนี่ยมาครั้งแรก 3.9 ตอนนี้เหลือ 2.9 หมอบอกว่าวันศุกร์จะตรวจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะคือตอนนี้ให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดอยู่แล้วก็อาละวาดอย่างที่เห็นนะอย่างในคลิปอะค่ะอาละวาดอย่างที่เห็นน่ะ อยู่หลายวันเกิน <coughs> มันขังกรงเกินไม่ได้หลายวันแมวจรนะคะ ส่วนน้องมัมมี่ที่ถูกพันตัวไว้ที่ว่าถูกคนสาดน้ำกรดอะ ก็เห็นเขาบอกว่าดีขึ้นแล้วแล้วทางแสดงว่าเขาเป็นเขาเรียกอะไร เป็นแมวที่อยู่ตามหอพักหรือไงก็ไม่รู้มั้งน่าจะสงสัยหรือว่าเป็น อพาร์ตเมนต์อะ เขาบอกว่านิติมันรับตัวไปแล้วน้องดีขึ้นอาการดีขึ้นเดี๋ยวเขารับไปทำแผลเองเขาว่างี้นะคะเขาว่างี้นะคะ ก็น่าสงสารมากเลยคนเราเนาะ เมื่อเช้าก็ดูคลิปไปที่เจ้าของมันปล่อยหมาให้หมาวิ่งตามรถโอ้ยจะบ้าตายดูไม่ได้ค่ะดูได้แป๊บเดียวดูไม่ได้เลย ดูแล้วแบบเครียดไม่ดูดีกว่าสงสารมันอะ ไปแล้ว